สวัสดีอีกครั้งค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ภายใน 1 วันนี้นะคะ ที่เฟิร์นทำคลิปแรกก็เล่าการใช้ใบย่านางไปแล้วนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเฟิร์นก็จะอยากมาเล่านะคะ ประสบการณ์ที่สามีหนูก็เพิ่งไปผ่าต้อกระจกมานะคะ หรือว่าเป็น cataract นั่นเองนะคะ โรคต้อกระจกเนี่ยจะเกิดในผู้ป่วยนะคะไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ ในผู้สูงอายุนะคะ เป็นส่วนมากนะ แล้วก็จะมีการเกิดได้ในทุกเพศทุกวัยนะคะ ตามเหตุการณ์อะไรต่างๆ แต่ว่าของเขาเนี่ยเป็นตามอายุนะคะ ในวันที่ 11 นี้นะคะ ก็จะครบ 1 เดือนแล้วนะคะ ที่ได้ไปผ่าตัดต้อกระจกมานะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็แค่จะมาเล่านะคะ ภายใน 1 เดือนนะคะ คือผลลัพธ์เนี่ย ใน 1 เดือนนี้คือไม่มีการอักเสบนะคะ ไม่ได้เจ็บตา ไม่ได้มีการคัน หรือว่ามีความผิดปกติหลังจากผ่าตัดมานะคะ ในช่วง 1 เดือนนี้นะคะ ในช่วงที่เฝ้าระวังนะคะ แล้วก็การดูแลรักษาเนี่ย คือต้องดูแลให้ดีที่สุดนะคะ ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นที่กำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ ในช่วง 1 เดือนที่เกือบ 1 เดือนจะผ่านมาเนี่ย คือให้ตาเนี่ยโดนน้ำไม่ได้เลยนะคะ การเช็ดตาหยอดตา การล้างมือเนี่ยก็ต้องสะอาดนะคะ ล้างด้วยสบู่ทุกครั้งเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็ก่อนล้างก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ ล้างที่มือก่อนที่จะใช้สำลีมาเช็ดตานะคะ เฟิร์นอยากจะมาเล่านะคะ ในวันที่เข้ารับการผ่าตัดนะคะ ตอนแรกเฟิร์นก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่าตามปกติคนไทยเนี่ยค่ะ ที่แบบเฟิร์นได้ยินนะว่าแบบการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ย คือมันจะเจ็บมาก มันจะเจ็บแบบ เจ็บจนแบบเหมือนแบบตาเนี่ยมันจะถลนออกมาเลยนะคะ คือแบบเขาบอกมันจะปวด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 มากแบบตุบตุบตุบอย่างเงี้ยนะคะ ตามคำเล่าของคนอื่นนะ แล้วทีเนี้ยพอเฟิร์นนะคะ ได้พาสามีไปนะคะ ในช่วง 11 เดือนที่แล้ว 11 อะไรอะ 11 มีนาเหรอคะใช่ไหมเออ 11 มีนา ผ่าออกมาแล้วนะคะ คือเขาอะไม่มีอาการเจ็บเลยนะ คือปกติเนี่ยจะมีเจ็บ แต่ว่าเฟิร์นถามสามีเขาไม่มีเจ็บเลย พยาบาลเขาก็บอกว่ามันอาจจะมีเจ็บบ้างนะ แต่แบบอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เอายาพาราแล้วก็ยาอักเสบมาให้ คือสามีเฟิร์นเขาก็ถามว่ามียาอะไรบ้างนะคะ สามีเฟิร์นเขาไม่เอาพาราเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ปวด ถ้าปวดจะค่อยทาน เขาก็ทานแค่ยาฆ่าเชื้ออย่างนี้นะคะ เฟิร์นก็ยังตกใจว่าแบบเฟิร์นก็ถามนะคะ พอเขารู้สึกตัวเฟิร์นก็ถามว่าเจ็บไหม มีอาการเจ็บไหม จนแบบนอนพักหนึ่งคืนนะคะ ที่โรงพยาบาล ออกมาเนี่ยเขาก็ทั้งคืนเนี่ยเขาไม่ได้ทานพาราเลยเขาบอกว่าเขาไม่เจ็บจริงๆ คือเขาไม่ได้เจ็บทั้งๆที่แบบหมอก็บอกว่าประมาณถ้าอย่างนั้น อาจจะเริ่มมีอาการเจ็บประมาณ3 ทุ่ม2-3 ทุ่มนะคะในช่วงที่แบบยาชามันหมดฤทธิ์อย่างเงี้ย คือสามีของเขาก็ไม่เจ็บเลย อยากจะบอกว่าคุณหมอนะคะ คือ คุณหมอดีมากๆนะคะ มือเบามากนะคะ ในการที่แบบทำ คือเฟิร์นก็ไม่เชื่อเขานะ ในความรู้สึกว่าแบบเขาทนได้เหรออะไรแบบเนี้ยเฟิร์นก็แบบ ไม่แน่ใจอย่างเงี้ยแต่เขาก็พูดจนแบบว่าวันที่แบบคุณหมอนัดอีกเขาก็ชมคุณหมอไม่หยุดปากเลย เพราะว่า ไม่มีอาการเจ็บนะคะ ตาออกมาไม่มีอาการแดง ไม่มีแบบการอักเสบ หรือว่ามีอาการ ที่มันเป็นปฏิกิริยาหลังการผ่าตัดไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าการใช้เนี่ยจนถึงทุกวันนี้นะคะเฟิร์น สามีเฟิร์นเขาบอกว่ามองเห็นชัดมาก คือดูทีวีดูอะไรได้ปกติไม่มีการแสบตาแสบอะไร แต่ว่า ต้องมีการนะคะหยอดยาทุก 2 ชั่วโมงนะคะยาที่คุณหมอให้มาห้ามขาดแล้วก็มีการเช็ดนะคะ ก็ต้องแบบดูนะคะ ดูแบบปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอเลยนะคะ การดูทีวีอย่างเงี้ยก็ควรต้องใส่แว่นนะคะ อย่างน้อยก็สีชานะคะ สีชาเนี่ยใส่ไว้ตลอดเวลานะคะ จนครบ 1 เดือนนะตามที่คุณหมอนัด ห้ามโดนพัดลม ห้ามโดนควัน ห้ามโดนฝุ่นโดนแดดจัดๆอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยแสงสว่างต้องพอนะคะ จะแบบ ให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแสงสว่างไม่พอมันมืดๆอะไรครึมๆอ่ะเฟิร์นก็บอกไม่ถูกนะ ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่าแสงในห้องมันต้องแบบสว่างพอที่จะให้สายตาเนี่ยมันปรับได้ ถ้าแบบเราอยู่ในที่มืดอย่างเงี้ยสายตาที่เราผ่าตัดมาใหม่มันก็จะปรับตามสีที่มันได้รับนะคะ ในช่วงที่มันระยะฟื้นฟูสายตาแล้วก็ ประสาทตานะคะที่มันจะทำแบบกับตัวเลนส์นะคะแต่เนี้ยเฟิร์นก็ยังไม่การันตีนะคะ ว่าแบบเออมันดีจริงๆไหมแบบว่ามันแบบไม่มีผลในระยะแบบอาจจะ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเฟิร์นก็กลัวนะเพราะว่าหลายคนเขาก็บอกว่าเออมันก็ดีมันก็ได้ผลดีใช้ได้ดีเลย แต่ว่าบางคนเขาแบบ ผ่าตัดมาอย่างเงี้ยคือแบบ ได้ไม่กี่เดือนตาเขาก็แบบตาเสียไปเลยอะค่ะแบบตาบอดอะความหมายเฟิร์นก็เลยแบบไม่กล้าการันตีว่ายังไง แต่ว่าเฟิร์นการันตีว่าผ่าตัดออกมาแล้วมองเห็นดีเยี่ยมเลยนะคะ ในระยะ 1 เดือนนะเฟิร์นเล่าถึง 1 เดือนนะ ไม่มีการเจ็บไม่มีอักเสบเลย อันนี้เฟิร์นต้องแบบให้เครดิตกับคุณหมอที่ผ่าตัดให้เลยนะคะ คุณหมอสุทธินีนะคะ ที่ทำให้ฝีมือเยี่ยมยอดมากนะคะผ่าตัดกับคุณหมอที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวยังไงประมาณ 5-6 เดือนแล้วเฟิร์นจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนะคะ